รอฉันรอเธออยู่เติงว่าเติงนี่เจอแต่ไม่รู้เธออยู่หนใดท่านผู้ชื่อในใจนาหลีเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร你要来你要来何时你要来你要来何时นัดไว้ทำไมไม่มาพี่เวียนแล้วจะเมื่อผู้ไหลฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ我关心我关心你的ให้ฉันเก้อฉันก็คอยหาฟังหูเก้อจือท่านโท寻找นัดไว้ทำไมไม่มานัดไว้ทำไมไม่มาพี่เวียนแล้วจะเมื่อผู้ไหลพี่เวียนแล้วจะเมื่อผู้ไหลโอ้เธอจ๋าอย่าช้าเร็วหน่อยโอ้นี่อย่าเปียมาดควายเตียนรีบหน่อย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 กันควาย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 เร็วหน่อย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 ควายแต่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 ควายเตียน星期五好สวัสดีวันศุกร์ค่ะวันนี้มากับเพลงชื่อ เพลงรอรู้จักใช่ไหมคะเพลงรอแล้วคำว่ารอเขาเรียกว่าเติ่งสะกดพินอินว่า DENG เสียง3เติ่งเกอก็ GE เสียง1เกอ เพลงรอ เพลงนี้มันอยู่ใน เวลาเข้าค่ายใช่ไหมคะเข้าค่ายสันทนาการหรือเพลงค่ายลูกเสือใช่ไหมคะหรือว่าเพลงบูมมีไหม น่าจะมีนะ เออเจ เพลงรอภาษาจีนก็เรียกว่าเติ่งเกอ DENG เสียง3เติ่ง GE เสียง1เกอเติ่งเกอเพลงรอ รอฉันรอเธออยู่ เติงหัวเติงหนีเจอ DENG เสียง3เติ่งหัว W เสียง3หัว เติ่ง DENG เสียง3เติ่งหนี NI เสียง3หนีเจอ ZHE ไม่มีเสียง แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด ตั้นผู้จือหนีใจหนาหลี่ DAN เสียง4ตั้นผู้จือ BU เสียง4ผู้ ZHI เสียง1จือ ตั้นผู้จือหนีใจหนาหลี่ NI เสียง3 ZAI เสียง4 NA เสียง3 LI เสียง3ท่านผู้จือหนีใจหนาหลี่ เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร你要来你要来何时你要来你要来何时สะกดพินอินว่า NI เสียง3หนี เย่า YAO เสียง4เย่า LAI เสียง2ไหล你要来เธอจะมาหนีคือเธอเย่าไหลจะมา你要来何时 HE เสียง2 HHI เสียง2何时แปลว่าเมื่อไหร่何时เป็นภาษาเขียนถ้าภาษาพูดเรียกว่า什么时候แปลว่าเมื่อไหร่เหมือนกัน นัดไว้ทำไมไม่มา วี่เวียเลยจะเมื่อผู้ไหล V Y V เสียงสี่ V เวีย Y U E เสียงหนึ่งเวียยี่เวียนัดไว้เลอ L E ไม่มีเสียงเลอแล้ว เจินเมอผู้ไหลทำไมไม่มา Z E N เสียงสาม M E ไม่มีเสียงเจินเมอผู้ไหล B U เสียงสี่ L A I เสียงสอง เจินเมอผู้ไหลนัดไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ 我关心我关心你的 W O เสียงสามหัว G U A N เสียงหนึ่ง S I N เสียงหนึ่ง我关心ฉันเป็นห่วง关心ว่าเป็นห่วง你的 N I เสียงสาม你的 D E ไม่มีเสียง你的ในที่นี้ก็ของเธอแต่เราไม่ได้บอกว่าตัวนะพูดละไว้ ให้ฉันเก้อชะเง้อคอยหา ให้ฉันเก้อฟั่งหัวเกอจื่อ F A N G เสียงสี่ฟั่งหัว W O เสียงสามหัวเกอจื่อ G E เสียงหนึ่ง Z I ไม่มีเสียงฟั่งหัวเกอจื่อให้ฉันเก้อชะเง้อคอยหาท่านโถฉุนเจ้า T A N เสียงสี่ท่าน T O U เสียงสองโถท่านโถชะเง้อคอยหาฉุนเจ้า S U N เสียงสอง Z H A O เสียงสามฉุนเจ้าคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มานัดไว้ทำไมไม่มายี่เวียเลยจะเมื่อผู้ไหลยี่เวียเลยจะเมื่อผู้ไหล โอ้เธอจ๋าอย่าช้าเร็วหน่อยโอ้หนียาเปียม่านควายเตียน โอ้ C A ตัว O เสียงสี่โอ ทับศัพท์ว่าโอเลยหนีก็เธอ N I เสียงสามหนี จ๋าก็เราก็ใช้คำว่ายา Y A เสียงหนึ่งยาโอ้โอ้หนียาอย่าช้า เปียม่าน B I E เสียงสองเปียม่าน M A N เสียงสี่ม่าน อย่าช้าเร็วหน่อยควายเตียน K U A เสียงสี่ D I N เสียงสามควายเตียนเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยกันควายกันควายกันควาย G A N เสียงสาม K U A I เสียงสี่กันควาย เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยควายเตียนควายเตียนควายเตียน K U A I เสียงสี่ D I N เสียงสาม ควายเตียนโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณรับฟังที่เพลงรอนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย